เรื่องนี้คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้พี่จงรายงานข่าวเรื่องถวายเห็ดตีกลองแล้วโดนฟ้อง
ครับ
อันนี้คือมีคนไปจอดอยู่ตรงคอสะพานเลนซ้ายทำให้รถเนี่ยเขาติดขัดไปไม่ได้คนก็เลยถ่ายรูปแล้วโพสต์ไปปรากฏเจ้าของรถฟ้องโดยบอกว่าเนี่ย ทำให้คนเขารู้หมดเลยว่ารถเนี่ยเป็นของใครเพราะว่าไม่มีการเบลอแผ่นป้ายทะเบียนแล้วจริงๆก็คือแค่ลงไปแป๊บเดียวไปเอาของมันไม่มีที่จอดไงจะให้ทำยังไงมันไม่มีที่จอดก็เลยต้องจอดตรงนี้แต่แค่แป๊บเดียวสุดท้ายโดนถ่ายไปโพสต์แล้วก็ทำให้คนเข้ามากดด่าเจ้าของรถก็เลยจะฟ้องทีนี้ทางเจ้าของภาพเขาก็เลยมาโพสต์อีกเขาบอกเนี่ยภาพเนี้ย ทำให้ตอนนี้เนี่ยเขาถูกฟ้อง
อืม
คนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยตกลงนี่เรื่องนี้ใครผิดแล้วเอาจริงๆคือภาพนี้ที่โพสต์ลงไปเนี่ยมันแทบจะมองไม่เห็นเลยว่าเลขทะเบียนอะไร
อืม
แต่เจ้าของรถเขาอาจจะรู้ตัว ว่ามันคือรถของเขาเขาก็เลยคิดว่าคนจะรู้เหมือนกันอะไรแบบนี้
ลักษณะคือน่าจะเหมือนกับว่ายังอยู่ในช่วงของการขู่ว่าจะฟ้องแต่ยังไม่ได้ฟ้องนะแต่ขู่ว่าจะฟ้อง
ค่ะ ก็ทางเจ้าของภาพเขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาแชร์นะคะโดยบอกว่าเนี่ยจากภาพนี้แล้วทำให้เขาเนี่ยจะต้องเข้าสู่เรื่องนี้ในที่สุดนะคะทีมข่าวไปที่จุดเกิดเหตุเลยเพราะว่ามีคนบอกพิกัดชัดเจนนะว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะนักข่าวลงพื้นที่ไปก็เพราะว่ามันเป็นถนน2เลนแล้วเป็นคอสะพานด้วยโดยห่างจากสะพานประมาณ100
อา ครับ
เมตรเนี่ยเป็นไฟแดงจุดนี้เนี่ยคือไม่มีเหตุผลใดๆที่ควรจะจอดรถเลยไม่ว่าจะนานหรือว่าจะแป๊บเดียวเพราะว่าการจราจรมันติดขัดทีมข่าวลงพื้นที่ไปโอเคตอนที่ลงไปมันไม่มีรถจอดอยู่แล้วนะแต่เส้นเนี่ย ขาวดำเนี่ยชัดเจนข้างหน้าก็เป็นคอสะพานแล้วรถเนี่ยลักษณะก็คือขับมาสุดท้ายใช้ได้เลนเดียวผู้สื่อข่าวได้คุยกับเจ้าของโพสต์ด้วยนะคะก็บอกว่าเหตุการณ์มันคือวันที่ 22 พฤศจิกายน รถติดหนักมากในวันนั้นนะเพราะมันขับได้แค่เลนขวาเลนเดียวเพราะมันมีรถ1คันเท่านั้นแหละที่จอดอยู่ด้านซ้ายถ้าไม่จอดเนี่ยรถมันก็จะโฟลว์ตามปกติด้วยความหงุดหงิดและเห็นว่ามันมักง่ายก็เลยอยากจะเตือนคนใช้รถใช้ถนนว่าอย่าทำแบบนี้เลยถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ไปแจ้งข่าวสารคนราชบูรณะก็มีคนมาต่อว่าต่อขานมาด่ารถเก๋งคันนี้มากซึ่งเขาเองเนี่ยเขาก็จากเหตุการณ์วันนั้นมันก็ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรแค่อยากจะโพสต์เตือนเฉยๆปรากฏ ผ่านไปประมาณ8วัน มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยทักแชทมาหาใน Messenger ใน Facebook Messenger โดยบอกว่าเป็นเจ้าของรถเก๋งการที่เขาเอามาโพสต์แบบนี้เนี่ยผิด PDPA เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพักก็เลยตอบกลับไปว่านี่แทนที่จะขอโทษดีๆขอให้ลบโพสต์ดันมาขู่กันแบบนี้เหรอได้เลยเพราะฉะนั้นไม่ลบ จนถึงตอนนี้เนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่ได้ติดต่อกลับมาว่าจะให้ไปคุยกันที่โรงพักไหนยังไงเมื่อไหร่เอาจริงๆก็พร้อมจะไปนะพร้อมจะไปแต่เหมือนมาขู่แค่นี้แล้วก็หายไป ลองฟังเจ้าของภาพหน่อยค่ะ
ข้างหน้ามันก็เป็นเหมือนเป็นไฟแดงแล้วมันเป็นคอสะพานใช่ไหมครับ ซึ่งแบบว่า มันไม่น่าจะจอดนะครับ
อืม
แต่ปกติอ่ะมันก็มีรถจอด ที่แบบว่า ผิดอยู่ตลอดทางครับแต่ตรงนี้มันเหมือนว่ามันเป็นสะพานทางขึ้น
อืม อืม
แล้วลงไปมันเป็นไฟแดงครับ ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายไว้ครับแล้วก็ไปโพสต์ลงในเพจของราชบูรณะเขาเนี่ยครับ
อืม อ๋อเป็นข่าวสารอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่เป็นข่าวสารครับว่าติดคันนี้คันเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งแต่วันที่22ใช่ไหมครับ แล้วก็ เมื่อวานเนี่ยครับ
อืม
ก็มีข้อความ ทักมาครับ
อืม
ว่าหนูเป็นเจ้าของรถ
อา
ว่าถ่ายรถ รูปหนูไปลงทำไมมันผิดนะครับ ผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยครับพอส่งข้อความมาเท่านั้นนะครับ แล้วผมบอกว่าผมไม่ลบ แล้วเขาก็ข้อความเขาก็คาอยู่แค่นั้นนะครับเขาก็ทิ้งข้อความไว้
ทีมข่าวเนี่ยก็พยายามติดต่อไปที่เจ้าของรถเก๋งด้วยนะเพราะเธอเนี่ยเอา Facebook ทักแชทมาใช่ไหมก็พยายามจะแกะรอยย้อนกลับไปปรากฏว่าติดต่อไม่ได้เธอไม่ตอบเธอไม่มี
ครับ
การตอบรับตอบกลับอะไรเลยลักษณะก็คือมาขู่เจ้าของภาพแล้วก็ไป
อ๋อ ส่งข้อความทักมาขู่
ค่ะ
นะฮะ
เพราะว่าหนูเสียหายมากเอาทะเบียนรถมาโพสต์แบบนี้ไม่เบลอเนี่ย
ครับ คือคนที่ขู่เนี่ยเขาก็ น่าจะอ้างอิงกฎหมายผิดฉบับหรือเปล่าฮะ คือไอ้กฎหมาย PDPA เนี่ยเขาเอาไว้นะฮะกรณีหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่มีข้อมูลส่วนบุคคลเขามาควบคุม หน่วยงานหรือองค์กรที่จัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยไม่ให้เผยแพร่ข้อมูล เหล่านั้นของผู้ที่ถูกจัดเก็บ แต่กรณีของ เหตุการณ์แบบนี้ถ้าบอกว่าจะฟ้องมันก็ต้องเป็นเรื่องของคดีหมิ่นประมาทเป็นคดีอาญาคนละกฎหมายคนละฉบับกันคนละตัวกัน
อ๋ออืม
เป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
อืมอืมอืม
ต้ องบอกว่าเนี่ยหนูโดน ดูหมิ่นเกลียดชังจากบุคคลอื่นนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยทางเจ้าของโพสต์ก็จะต้องไปสู้ว่าเนี่ย
อืม
ที่กระทำลงไปเนี่ยเพื่อประโยชน์สาธารณะแล้วก็คุณก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเนี่ย มีบุคคลที่3เนี่ยรู้หรือเปล่าว่ารถคันนี้เป็นของใคร
อืม
ดูหมิ่นเกลียดชังใคร เป็นของนายกนายขอเป็นของคุณหยกพี่แป๊ะรู้ถึงขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าเนี่ยภาพมันก็แบบไกลๆป้ายทะเบียนก็เห็นไม่ชัด
ค่ะ
รู้เฉพาะเจ้าของรถคนเดียวว่าเนี่ยเป็นรถฉัน
อืม
บุคคลที่3ไม่รู้ดูหมิ่นเกลียดชังไม่ได้ว่าเป็นใครเนี่ย สุดท้ายคดีมันก็โดนยกอยู่ดีใช่ไหมล่ะ
อืมอ่า
เนี่ยนะ
ก็คืออ้างอิงกฎหมายผิดฉบับพี่จงจะบอกว่าถ้าไม่รู้ก็ไปเรียนมาใหม่
ครับ ผมว่าดูทรงแล้วก็เหมือนกับว่าแค่อยากจะขอให้ลบโพสต์อ่ะ
อ่า <laughs> แล้วมันไม่พูดตรงๆไปเหรอพี่
ก็ถ้าพูดว่าขอให้ลบโพสต์คงจะแบบคนที่โพสต์ก็คงจะไม่กลัวไงก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวไปเจอที่โรงพักนะอะไรอย่างนี้
อืม อืมอืมอืม
อะไรประมาณนี้
ค่ะ
นี่นะฮะ อ้าวคุณผู้ชมฮะ ไปที่หนุ่ม